รีวิวขนมมันหนึบค่ะ เป็นมันหวานจากญี่ปุ่น สามารถแกะทานได้เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะเอาเจ้าน้องมันหนึบนะคะ มาทำเมนูพิเศษ บัวลอยมันหนึบสูตรคลีนค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็เปลี่ยนจากกะทิเป็นนม มีแป้งแล้วก็น้ำตาลค่ะ มันหนึบญี่ปุ่นเนี่ยพกพาสะดวกทานก็ง่ายนะคะ แถมแคลอรี่ต่ำ สี่สิบ แคลอรี่เองค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยการแกะมันหนึบค่ะ แล้วก็เอามาหั่นแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งลงไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนค่ะคลุกแป้งให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าแป้งทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆเติมน้ำนะคะ แล้วก็นวดแป้งให้มันเซ็ตตัวค่ะ แป้งได้ที่แล้วนะคะ ล้างมือสักหน่อย โรยแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ เอาแป้งที่เซ็ตตัวนะคะ มาปั้นให้มันยาวๆแบบนี้ แล้วก็เอามันหนึบนะคะ มาใส่ไว้ตรงกลาง ทำให้แป้งกับมันหนึบนะคะ เข้ากันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็เอาบัวลอยมันหนึบนะคะ ไปต้ม รอให้มันลอยขึ้นมานะคะ แปลว่ามันสุกแล้ว พอสุกแล้วนะคะเราก็ไปน็อกกับน้ำเย็นค่ะ เสร็จแล้วเราไปทำน้ำบัวลอยกันค่ะ ใส่นมจืดนะคะ ตามด้วยเกลือเลยค่ะ ก็น้ำตาลนิดหน่อย คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่บัวลอยมันหนึบลงไป เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ บัวลอยมันหนึบสูตรคลีนค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ จะทานแบบบัวลอยมันหนึบ หรือว่าจะทานเล่นๆจากซองเลยก็ได้นะคะ ทานเพลินๆดูซีรีส์ อิ่มท้องแบบไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยค่ะ มาในแพ็กเกจแบบน่ารักมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้คัดเกรดแล้วก็ คิว ซี ทุกชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ อร่อยไปตามค่ะ